สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราไม่ค่อยได้เข้าสวนนานนะคะทุกคน ต้นแบล็คเบอร์รี่ก็คือยึดพื้นที่สวนนะคะ และอีกอย่างไม่มีคนตัดหญ้าให้เลยค่ะทุกคน นี่แบล็คเบอร์รี่เต็มสวนเลยน่ากลัวมากค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูต้นมะเดื่อของเรานะคะ ตอนนี้มะเดื่อของเราก็มีหลายรุ่นนะคะทุกคน รุ่นตอนที่ช่วงฤดูใบไม้ผลิก็เก็บผลผลิตไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็จะมีรุ่นต่อมานะคะกำลังเริ่มสุก นี่ค่ะกำลังเริ่มสุก แล้วก็มีรุ่นหลังอีกกำลังออกลูกน้อยๆ ก่อนที่จะถึงหน้าหนาวก็น่าจะสุกอีกรอบนะคะ ต้นนี้ไม่เคยมารดน้ำเลยทุกคน เพราะว่ามันเข้ามาไม่ได้เราก็เลยไม่ได้รด แต่ก็เขาก็จะสามารถอยู่ได้นะคะ สุกเยอะเหมือนกัน ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บสักหน่อยนะคะ ไม่เก็บเยอะหรอกเก็บสักตะกร้าหนึ่งเล็กๆ พอไว้ทานเองนะคะ ที่เหลือก็เอาไว้ให้นกกิน เพราะว่าเราจะเก็บทั้งหมดไม่ได้หรอกกินไม่ทันก็ทิ้งอยู่ดี เพราะว่าเราไม่ได้ขายไงทุกคน บางคนเขาเก็บขายนะ กิโลหนึ่งก็15 เหลอ่ะ15 เหลก็ประมาณ3 ยูโรอ่ะทุกคน ก็ไม่น้อยนะ เราจะเก็บอันที่มันไม่ต้องงอมมาก นี่ค่ะ ประมาณนี้ เราจะอันที่สุกมากเราจะไม่เก็บ แดดเปรี้ยงเลยค่ะทุกคนตอนนี้เวลาประมาณเกือบบ่ายโมงแล้ว นี่กับประมาณนี้กำลังดีกำลังดีกำลังอร่อยไม่สุกมาก อันนี้ก็จะสุกหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าดีไม่เน่าไม่เสียนี่ก็ดีค่ะกำลังสวย นี่ค่ะทุกคน สวยมากเลยนี่ก็สวย แต่ว่า อีกลูกหนึ่งน่าจะงอมไปหน่อยนะคะ อันนี้งอมไป เก็บไว้ให้นกกินแล้วกันอันนี้ เพราะว่างอมมากเลย นี่อันนี้ก็สวย นู่นบนยอดก็เยอะอะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนี่ก็คือสุกประปรายนะคะ บางอันงอมมากๆ นกก็เจาะไปแล้ว นี่ตรงนี้ก็เยอะ ตรงยอดนี้ก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเก็บอันนี้ โอ้แป๊บหนึ่งโอ้สองลูกนี้ สวยมากเลยทุกคน ไม่สุกเกินไปแล้วก็ แต่ว่าอันนี้โดนน้องนกเจาะไปแล้วนะคะ นี่ นกเจาะกินแล้วเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้แหละ เดี๋ยวให้น้องมากินต่อ ช่วงนี้ฝนไม่เคยตกเลยทุกคน รสชาติของผลไม้ก็จะหวาน หวานมากเลยทุกคน แต่ว่าลูกก็อาจจะเล็กหน่อย เพราะว่ามันไม่มีฝนเนาะ ก็ลูกก็เลยจะเล็กนิดนึง แต่รสชาติหวานอร่อยมากๆค่ะ นี่เราเก็บได้6-7ลูกแล้ว ยังเหลือเยอะอยู่ นี่ ลูกนี้ก็สวยนะ สุกกำลังดีไม่งอมแล้วก็ไม่แก่เกินไป อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ยังไม่ค่อยงอมเท่าไหร่ แต่ก็เราชอบกินแบบนี้แหละ กินแบบว่ายังไม่ต้องสุก ยังไม่ต้องสุกมาก นี่แดดเปรี้ยงเลยตอนนี้ทุกคน แสงก็อาจจะสว่างนะคะ นี่ สวยมากเลย ที่จริงมะเดื่อล้างสะอาดเลยเราสามารถกินได้ทั้งเปลือกนะคะ นี่ค่ะ สวยสวยสองลูกนี้ก็งามค่ะทุกคน นี่สวยมากเลย ข้างบนลูกเต็มเลยทุกคนแต่เก็บไม่ได้ นี่ก็เยอะ นี่ค่ะ ทุกคนกำลังสุกเต็มเลย แต่ว่ามันอยู่สูงมาก เราก็อาจจะไม่ได้เก็บนะคะ จะเก็บเฉพาะอันที่มันใกล้ๆมือค่ะทุกคน สุกเยอะเลย <laughs> ปัญหาคือมันเก็บไม่ได้ สวยค่ะ โอ้ นี่ก็คือสุกเต็มเลย แต่เก็บไม่ถึงนะคะ เพราะว่าสูง อันนี้รุ่นหลังกำลังออกมานะคะ อันนี้งอมหน่อย แต่หวาน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็มีสุกอีกเยอะเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเก็บแค่นี้นะคะ เอาแค่พอรับประทานนะคะ อันนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบ2 กิโลอ่ะทุกคน และอีกอย่างบ้านนี้ไม่มีคนกินเลย มีเปียกินอยู่คนเดียว เราก็เลยจะเก็บแค่ตะกร้าเดียวแค่นี้นะคะ บนต้นก็ยังมีรุ่นต่อไปอีกเยอะเลยนะคะ นี่ เพียบเลย เต็มเลย อันที่สุกก็ยังมีนะคะ ลูกเล็กๆก็เยอะ เต็มต้นเลย แต่วันนี้เราก็เก็บประมาณนี้นะคะ เอาไว้เราทานหมดเมื่อไหร่เราค่อยมาเก็บอีก สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและก็รับชมนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ